ลูกค้าก่อนที่จะฝากเงินอย่าลืมกดรับโบนัสเงินฝากกันก่อนนะครับ มาที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็มาที่จุด สาม จุดตรงนี้นะครับ จะมีคำว่าโปรโมชั่นอยู่ คลิกเข้าไปที่โปรโมชั่นนะครับ จะเป็นมุมโปรโมชั่นที่เป็นอันแรกเลยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสเงินฝากนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ อ่านรายละเอียดนะครับ ทำความเข้าใจ อธิบายคร่าวๆก็คือโบนัสเงินฝาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ หนึ่งพัน เหรียญแรกนะครับ ส่วนที่เกิน หนึ่งพัน เหรียญหรือฝากหลังจากนั้นก็จะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของทุกๆยอดเงินฝากนะครับ โบนัสเงินฝากทั้งหมดจะมี สองหมื่น เหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าเติมในครั้งต่อไปนะครับ จะยอดเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ก็จะมีโบนัสเงินฝากทุกๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกเข้าไปด้วยนะครับ จนกว่าจะครบ สองหมื่น เหรียญ โบนัส สองหมื่น เหรียญนะครับ ไม่ใช่เงินต้นทุน สองหมื่น เหรียญนะ โบนัส สองหมื่น เหรียญกว่าจะหมดคำนวณคร่าวๆก็น่าจะเป็นลูกค้าฝากเงินทุนแบบประมาณ สามล้านกว่าบาทนะครับ ก็จะถึงจะหมดสำหรับตัวโบนัสเงินฝากเนาะ สำหรับผมกดรับไปแล้วนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่กดรับมันจะมีขึ้นให้คลิกนะครับ อ่านและยอมรับตรงนี้ก่อนนะครับ กดคลิกยอมรับแล้วก็กดคลิกเข้าร่วมนะครับ ตรงนี้จะเป็นคำว่าเข้าร่วมสำหรับคนที่ยังไม่ไม่ได้กดรับเนาะ หรือใครที่ฝากเงินไปแล้วแต่ว่าลืมมากดคลิกรับตรงนี้ก็สามารถมากดรับย้อนหลังได้นะครับ ตรงนี้มันก็จะยังไม่ขึ้นยอดที่เราได้รับเนาะ มันจะเป็น ปุ่มที่ให้เราคลิกกดรับโบนัสย้อนหลังได้นะครับ อย่าลืมมากดรับโบนัสเพื่อเป็นการเพิ่มเงินทุนนะครับ ให้เราออกออเดอร์ได้สูงขึ้นเก็บกำไรได้มากขึ้นนะครับ